สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2025 นะคะ เราได้เข้ามายุคประธานาธิบดีทรัมป์เป็นเวลาประมาณ 6 เดือนเต็มแล้วนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงมากมายเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดก็มีการขึ้นค่าวีซ่านะคะ เก็บค่าประกันการออกวีซ่า แล้วล่าสุดทริปนี้คลิปนี้จะมาบอกจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์แต่ว่าแก้วเองไม่ได้คิดว่ารอบนี้เขาจะมาทำ site visit เข้าเรื่องเลยแล้วกัน วันนี้ทางสำนักงานลูกความของทางสำนักงานที่เป็น E2 เนี่ยนะคะ มีการ USCIS มีการทำ site visit เกิดขึ้น site visit คืออะไร site visit ก็คือการที่ USCIS เนี่ยเขาเข้ามาตรวจว่าข้อมูลที่คุณให้เขาตามแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นไปจริงหรือเปล่าตามแอปพลิเคชันนั้น ทีนี้สิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวไว้ก็คือ 1. เนื่องจากตอนนี้เวลา USCIS เข้าเนี่ยมันกระทบหลายส่วนเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวรับมือกับมันวิดีโอคลิปนี้แก้วก็จะมาบอกว่าต้องเตรียมตัวรับมือกับ USCIS ยังไงบ้าง นะคะ 2. แก้วสังเกตว่ารอบนี้เวลาเขาเข้าเนี่ยคือเขาเข้าจากพวกแอปพลิเคชันที่ยังไม่ได้อนุมัติไม่ว่าจะเป็นการต่ออายุหรือขอใหม่หรืออะไรก็ตามเขาจะเข้ามาตรวจดูว่าเฮ้ยคนนี้ทำอยู่จริงหรือเปล่ามีประวัติจริงหรือเปล่าแล้วเขาถึงจะเอาตรงนี้ไปทำ report ส่งให้เจ้าหน้าที่อีกทีแล้วเขาถึงจะอนุมัติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การ audit หรือ site visit หลังจากที่ได้แล้วมันอาจจะมีเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ได้นะแต่ว่าเคสนี้มันเป็นแบบนั้นอยากจะให้ทุกๆคนนะ alert ไว้แล้วก็เตรียมตัวรับการไว้เพราะสถานการณ์เนี่ยมันมาจากหลายๆแบบแล้วมันกระทบหลายๆคนหลายๆฝ่ายแก้วไม่อยากจะให้มันลามไปถึงว่าจากแค่เช็ค E2 ไปโดนเรื่องมีการทำอะไรผิดกฎหมายบางทีเนี่ยจากเรื่องเดียวเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมตัวให้ดีเนี่ยมันจะกระทบเปี้ยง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 เป็นลูกโซ่เลยอะแล้วมันก็จะแย่มากสำหรับธุรกิจเรา อยากจะให้เจ้าของธุรกิจ E2 ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือลูกจ้าง ฟังคลิปนี้ให้ดีๆและเตรียมตัวรับมือกับมันดีๆนะคะถ้า USCIS เข้ามาเจอนะ เราจริงๆอ่ะแก้วแนะนำเลยนะควรจะ meeting กับลูกจ้างทุกๆคนไว้เลยเพราะว่าเวลาเขามาเนี่ยเขาจะมาเจอคนแรกเลยด่านแรก host นะด่านคนที่รับแขกเอาง่ายๆเขาก็จะมาถามเลยว่า รูปวันนี้ที่มานะมีรูปทุกคนเลยนะรูปเจ้าของร้านรู้จักคนนี้ไหมคนนี้คือใคร รู้จักคนนี้ไหมลูกจ้างคนนี้คือใครเนาะแล้วถามคำถามเบื้องต้นกับ host เพราะฉะนั้นเราไม่รู้จริงๆใครจะมารับแขกหน้าบ้านนะคะเสร็จแล้วให้คนรับแขกหน้าบ้านเนี่ยถ้าไม่รู้อะไรทั้งสิ้นอย่าตอบคำถามตั้งสติให้ดีขอดู ID ก่อน นะคุณคือใคร มาจากไหนเป็น USCIS จริงหรือเปล่า แล้วถ้าเขาเริ่มถามคำถาม ไม่แน่ใจอันไหน ก็ตอบว่าไม่แน่ใจ อย่ามั่ว อย่า assume อย่าเขาเรียกว่าอะไรอะเดานะสองเชิญเจ้าหน้าที่อะไปนั่ง นั่งให้ไกลที่สุดแล้วแต่เลย situation ร้านของคุณเป็นยังไง หรือธุรกิจของคุณเป็นยังไง บังเอิญเมื่อเช้าเนี่ยโชคดีมาก ร้านที่โดน site audit เนี่ยนะคะ site visit เนี่ยเขามีpatio อยู่ข้างนอก ซึ่งมันห่างจากครัวนิดหนึ่ง เขาก็เลยบอกว่าเชิญเจ้าหน้าที่ไปนั่งอยู่ข้างนอก มันจะได้ไม่รบกวนแขกที่มาในบ้าน แล้วก็ไม่ทำให้คนในครัวตื่นเต้นตกใจ วันนี้มา3คนเลย แต่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์คนเดียว แล้วก็ อีก2คนเนี่ยคอยนั่งดู คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาเจ้าหน้าที่ไว้ในการสังเกตการณ์ในร้านสังเกตการสัมภาษณ์ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสัมภาษณ์เรื่อง E2 Cook นะคะ E2 Essential Employee เจ้าหน้าที่เขาก็ถามหากุ๊กคนนี้โดยมีรูปด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวแก้วจะต้องไปสืบก่อนว่าเป็นรูปมาจากไหนรูปถ่ายพาสปอร์ตหรือว่ารูปติดพาสปอร์ตหรือเป็นรูปหน้าพาสปอร์ตเลย แล้วก็บังเอิญมันไม่ใช่เวรของกุ๊กที่มาทำงาน เขาก็จี้เลยว่างั้นไปตามกุ๊กคนนี้มาหน่อยได้ไหม นะเขาจะไม่ได้มีเวลามาอีกแล้ว ตอนแรกถามหาเจ้าของร้านก่อนเจ้าของร้านไม่อยู่นะ ไป vacation ก็เลยถามหากุ๊กคนนี้บอกกุ๊กไม่ได้มาวันนี้งั้นตามได้ไหมบ้านอยู่ไกลไหมเขาก็เลยโทรไปตามกุ๊ก ก็โชคดีบ้านอยู่ไม่ไกลกุ๊กก็มาถึงนะคะ เขาก็จะถามคำถามกุ๊ก detail มากเลยวันนี้interview ไปถึงประมาณ เกือบ1ชั่วโมง ถามตั้งแต่1เจ้าของร้านมีชื่ออะไรบ้าง เจ้าของร้านที่เป็นนักลงทุนชื่ออะไร นะ ชื่ออะไร แล้วก็ มีตำแหน่งอะไร ทำอะไรบ้าง คุณเจอเจ้าของร้านที่เป็นนักลงทุนเนี่ยบ่อยไหม เขาเข้ามาบ่อยไหม เขาทำอะไร เนาะหน้าที่ของเขาคืออะไร คุณรู้ไหม เขาลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รู้ไหมบริษัทเป็นยังไง ตารางคนเข้าพนักงานมีกี่คน เนาะร้านขายดีไหม คุณรู้อะไรบ้าง จริงๆ ในส่วนนี้กุ๊กอะไม่ต้องรู้เกี่ยวกับ performance ของบริษัทเยอะถึงขั้นว่าต้องรู้ รายได้บริษัทอะไรอย่างนี้นะคะ แต่คิดว่า ทุกคนควรจะ brief กับกุ๊กไว้นะว่านักลงทุนคือใคร ผู้ถือหุ้นทั้งหมดคือใคร เข้าอะไรบ้าง ตำแหน่งอะไรบ้างจำไว้นะคะว่านักลงทุน ไม่มีสิทธิ์ทำ hands on work hands on work คือไม่สามารถมาเสิร์ฟเองได้ ไม่สามารถทำอาหารเองได้ นักลงทุนจะต้องเป็นผู้ direct แล้วก็ develop บริหารธุรกิจเท่านั้นนะ อันนี้ให้ tips ไว้นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะถาม ลึกลงไปใน detail แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามส่วนตัวกุ๊กเองนะ คุณเข้ามาได้ยังไง เข้ามาวีซ่าอะไร เข้ามาเมื่อไหร่ ตอนนี้กำลังยื่นเรื่องต่ออายุอยู่ใช่หรือไม่ แล้วก็ถามเกี่ยวกับประวัติกุ๊ก คุณเข้ามาทำงานร้านนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนหน้านี้คุณทำงานที่ไหนมาบ้าง เพราะฉะนั้นประวัติจะต้องตอบให้ตรงกับตัวแอปพลิเคชันที่เราเคยส่งไป รวมทั้งถึงชั่วโมงการทำงานนะ เรา report รัฐบาลเสมอว่าชั่วโมงการทำงานเนี่ยจะประมาณอย่างน้อย 40 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องบอกว่าคุณทำกี่โมงถึงกี่โมง อีกอย่างหนึ่งที่เขาถามที่เป็นความสำคัญก็คือ คุณได้รับ OT หรือเปล่า overtime ไหมในการทำเกิน 40 ชั่วโมง บ้านนอนอยู่ที่ไหน นอนยังไง ใครจ่ายค่าเช่าบ้านให้ insurance มีอะไรบ้าง มี benefit อะไรบ้าง เพื่อนร่วมงานมีกี่คน บางทีเมื่อเช้าไม่โดนนะ แต่อาจจะถามไปถึงสถานะด้วยได้ว่า แล้วเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีสถานะอะไรบ้างเนาะทำงานกันกี่คนเข้าออกกันกี่คนเจอเจ้านายบ้างไหม อยากจะให้เตรียมตัวในจุดนี้ นอกจากการสัมภาษณ์แล้วเนี่ยนะคะ ก็ขอเอกสารเพิ่มเติม วันนี้ที่เขาขอไปเนี่ยได้แก่ W2 Pay Stub อะไรเหล่านี้เพื่อโชว์ว่ากุ๊กคนนี้ทำงานอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วก็เป็นกุ๊กตัวจริงนะคะ หลักการทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยหนึ่งเขาดูว่าบริษัทมีอยู่จริงไหมยัง operate มีอยู่จริงไหมเนาะในส่วนของบริษัทสองนักลงทุนเนี่ยเป็นนักลงทุนจริงหรือเปล่าทำหน้าที่ของนักลงทุนจริงหรือเปล่าสามตัวกุ๊กเองเนี่ยเป็น essential employee เป็น employee ที่มีความสำคัญต่อธุรกิจจริงหรือเปล่า มีประวัติส่งไปตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่า 4. การจ้างงานเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย มีการจ่ายเงินตามชั่วโมง มีการให้ benefit ตามที่รัฐบาลต้องการจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ อันนี้อยากให้ทุกคน alert ไว้ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก รอบที่แล้วที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาเข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย มันก็เจอ site visit กันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเรา rehearse พนักงานทุกคนเมื่อ meeting กันบอกไว้เลย step 1 you ทำอย่างนี้ step 2 you ทำอย่างนี้ step 3 you ทำอย่างนี้ แล้วแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้จดไว้นะเขาถามอะไรบ้าง เราตอบอะไรไปบ้าง เพราะในที่สุดแล้วอะถ้าเกิดว่าเขาเอาข้อมูลไปแล้วเขาไปบอกว่าเราพูดแบบนี้ แต่จริงๆเราไม่ได้พูดแบบนั้น เราจะได้โต้แย้งได้ด้วยว่าเราพูดอะไรไปนะวันนั้น ถ้าคุณไม่ feel comfortable คุณหาคนที่แปลภาษาอังกฤษมานั่งด้วยได้ บอกว่าฉันพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง ฉันขอให้คนมานั่งเป็นเพื่อนแปลฉัน ฉันอัดเทปไว้ได้ไหม ขออนุญาตเขาอัดเทปไว้ได้ไหม หรือขออนุญาตคนนี้นั่งจดไว้ได้ไหม หรือถ้าไม่ comfortable จริงๆ ฉันขอให้มีทนายมาฟังด้วยได้ไหมนะคะ อันนั้นก็เป็น option อีก option หนึ่ง option สุดท้าย แต่ซึ่งจริงๆแล้วในความรู้สึกของแก้วอ่ะก็คือ เฮ้ยเขาแค่มา audit ดูว่าเรามีอยู่จริงหรือเปล่า เราทำงานตรงนี้จริงหรือเปล่า ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราบอกหรือเปล่า คือถ้าเราแบบตื่นตัวเกินไป อยากจะเอาทนายมาด้วย มันก็ได้ มันเป็นการปกป้องสิทธิของคุณ แต่มันจะทำให้เขารู้สึกหรือเปล่าว่า เอ๊ะ เฮ้ยมีอะไรปกปิดทำไมต้องลากทนายมาเลยฉันแค่จะถามว่าทำงานจริงหรือเปล่าทำงานอย่างนี้มันจริงหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมตัวไว้เบื้องต้นเนาะก็แก้ว่าทุกอย่างมันจะ smooth แล้วเราก็ไม่ตื่นตัวไม่ตกใจเนาะก็คุยกับเจ้าหน้าที่เล่นเขาได้ ลูกความวันนี้เขาก็ถามเจ้าหน้าที่ตอนจบว่า เนี่ยมันเป็นเรื่องของประธานาธิบดีรุ่นใหม่ใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ทรัมป์เนี่ยเขามีนโยบายอยากจะให้ออกมาตรวจสอบนะแล้วเขาก็กำลังจะเริ่มตรวจสอบ เยอะมากขึ้นแล้วหลังจากนี้เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวไว้ใครก็ตามที่เป็นลูกความของสำนักงานเรานะคะเดี๋ยวเราจะมีคำถามคำตอบที่ควรจะต้องเตรียมตัวไว้ก็ ทักเรามาทางสำนักงานมาแล้วเดี๋ยวเราส่ง flyer ให้ว่า ต้องเตรียมตัวยังไงคำถามที่เขาจะถามส่วนใหญ่มีอะไรบ้างนะคะวันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้ทุกคนก็เตรียมตัวต่อไปสู้ๆค่ะเราเคยอยู่มาแล้ว4ปีเราผ่านกันมาได้ นี่ก็6เดือนแล้วอีก3ปีครึ่ง เนาะเดี๋ยวก็จะผ่านไปโอเคฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ